สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมไทยกันบ้างนะคะ พักเบเกอรี่ขนมอบค่ะ แล้วมาทำขนมไทยกัน ขนมวันนี้ก็คือขนมช่อผกากรองค่ะ หน้าตาน่ารักสวยงามแบบนี้นะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะ ตัวเนื้อขนมคล้ายๆกับขนมอาลัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ไส้ที่เราใช้นะคะ จะเป็นไส้ถั่วเหลืองกวนแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะกวนเองก็ได้ ถ้าเกิดจะดูคลิปวิธีการกวนดูได้จากคลิปที่เอกเคยทำ ขนมลูกชุบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อเป็นไส้สำเร็จรูปก็ได้ที่เขากวนแล้วนะคะ ค่ะ เราก็นำมาชั่งค่ะ อยู่ที่ประมาณ 10-12 กรัมนะคะ เพื่อนๆแล้วแต่เลยค่ะ อยากได้ ตัวขนมเนี่ยเป็นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่นะคะ หลังจากที่ชั่งได้น้ำหนักที่เราต้องการแล้วเราก็นำมาปั้นให้เป็นรูปกลมแบบนี้ค่ะ ในคลิปล้างมือสะอาดแล้วนะคะ เพื่อนๆก่อนทำขนมล้างมือให้สะอาดก่อนเนาะ ค่ะ ปั้นเป็นรูปกลมแบบนี้แล้วก็พักเขาไว้ในจานค่ะ ทำจนเสร็จเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ไส้แบบนี้นะคะ เราพักไว้ค่ะ อาจจะนำไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของแป้งเราใช้แป้งเค้ก 250 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 150 กรัม อันนี้ปรับหวานได้ตามชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะทิ 500 มิลลิลิตรค่ะ สำหรับตัวกะทิเพื่อนๆจะใช้เป็น กะทิสดก็ได้ หรือว่าใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของกะทิเราจะใช้เป็นหัวกะทินะคะ ค่ะ แล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ วันนี้เอจะใช้เป็นเกลือหิมาลัยเกลือสีชมพูนะคะ ดีต่อสุขภาพเนาะ ค่ะ เพื่อนๆก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับเกลือนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Krua Maenai นะคะ ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ให้ไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งเลยนะคะ ให้แป้งเขาละลายให้หมดค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ 100 มิลลิลิตรนะคะ ในช่วงระหว่างนี้เพื่อนๆ หยอดกลิ่นมะลิลงไป 3-4 หยดค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้กลิ่นมะลิเนี่ย อาจจะเป็นน้ำลอยดอกมะลิก็ได้ หรือว่านำไปอบควันเทียนก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำแป้งที่ได้นะคะ มากรองใส่กระชอนแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็กรองใส่กระทะเลยนะคะเรากรองเพราะว่าบางครั้งเนี่ยจะมีเป็นเม็ดแป้งนะคะ ที่เขายังไม่ละลายดีเนาะ กรองเพื่อให้แป้งเขาเนียนมากขึ้นนะคะ สำหรับกระทะที่ใช้เนี่ยแนะนำว่าควรจะเป็นกระทะทองเหลืองหรือไม่ก็กระทะเคลือบเทฟลอนแบบนี้จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเปิดไฟอ่อนค่ะ ตั้งไฟแล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็กวนจนแป้งสุกเลยค่ะ ระหว่างที่ตั้งไฟนี้เพื่อนๆอย่าทิ้งกระทะนะคะ เราก็ใช้พายซิลิโคนคนไปแบบนี้ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาจะไหม้นะ เราใช้เวลาไม่นานค่ะ คนไปแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็จะเริ่มเกาะเป็นก้อนแบบนี้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆเลย ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เราใช้ไฟอ่อนเลยค่ะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไหม้นะ ค่ะ สังเกตว่าคนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆเนี่ยแป้งเขาก็จะเริ่มเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ กวนไปสักพักหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าแป้งเขาเป็นก้อนๆแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเขาจะเนียนขึ้นเองค่ะ ค่ะ เราก็ใช้วิธีกวนแล้วก็กดพายซิลิโคนลงไปกับตัวกระทะแบบนี้นะคะ เขาจะได้สุกสม่ำเสมอกันค่ะ ค่ะ จะสังเกตว่าเวลาที่เราพลิกแป้งเนี่ย แป้งด้านล่างเขาก็จะเนียนนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเนียนขึ้นแบบนี้ค่ะ เราก็ใช้วิธีกวนแล้วก็กดแป้งแบบนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ เราก็กวนจนแป้งไม่ติดกระทะเลยค่ะ อันนี้เขาก็ใกล้จะใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ เราก็กวนจนแป้งเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ แป้งเขาก็จะเนียนเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำแป้งนะคะ เทใส่ภาชนะนะคะ เป็นกะละมังก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เนี่ยแหละค่ะ ตัดเขาเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้เขากระจายตัวนะคะ แล้วเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ ระหว่างที่พักให้เย็นเนี่ย เพื่อนๆหาผ้ามาคลุมนิดนึงนะคะ แป้งเขาจะได้ไม่แห้งนะ ค่ะ หลังจากที่แป้งเขาเย็นดีแล้วนะคะ เราก็ตัดแป้งออกมาเป็นส่วนเล็กๆค่ะ ใส่สีตามที่เราต้องการเลย วันนี้จะใช้ทั้งหมด4สีนะคะ จะแบ่งเป็นสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเขียวค่ะ แล้วก็เป็นสีธรรมชาติของตัวแป้งนะคะ อีก1สีค่ะ ค่ะสำหรับสีนี่คือความเข้มอ่อนตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็เลือกผสมสีได้ตามที่เราชอบเลย ค่ะ อันนี้ก็ผสมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่รวมกันแบบนี้จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำมาขึ้นรูปกันค่ะ เราก็นำแป้งซึ่งเป็นสีปกติของตัวแป้งเลยค่ะ นำมาปั้นเป็นก้อนกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบสีที่เราต้องการที่จะใช้นะคะนำมาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขึงให้เขาเป็นแผ่นบางๆนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยตัวไส้ที่เราทำเอาไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขึงเป็นรูปกลมๆค่ะ ทำตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาวางในถ้วยจีบซึ่งเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์วุ้นเนาะ ค่ะ ก็ทำแบบนี้เลยค่ะ จนเสร็จเลย ค่ะ สำหรับแป้งนะคะ เพื่อนๆจะชั่งก็ได้ค่ะ ก็จะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 12-15 กรัมนะคะ สำหรับตัวแป้งทั้ง2ชั้นนะ ทั้ง2สีเลย ค่ะ ชั่งรวมกันได้ประมาณสัก 12-15 กรัม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำขายเนี่ย ถ้าเราชั่งเนี่ยก็จะไม่ทันนะคะ ใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็ขลึงให้กลมค่ะ แล้วก็นำมาวางในถ้วยจีบเลย ค่ะ เราก็ทำแบบนี้จนเสร็จเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจีบดอกกันค่ะ ค่ะ เราก็มีเครื่องมือนะคะ ที่ใช้สำหรับจีบดอกคืออันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นที่จีบดอกสำหรับที่จีบขนมช่อม่วงนะคะ หัวของเขามีทั้งหัวที่เป็นรูปใบไม้แล้วก็หัวตัดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้ ทีนี้วิธีการจีบดอกนะคะ ด้านบนเนี่ย เราจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ทำตามภาพเลย กดลงไปนะคะ บีบและดึงขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ค่ะ กดลงไปบีบและดึงขึ้นมาเล็กน้อยเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชั้นต่อไปนะคะ ก็บีบไล่ดอกมาเรื่อยๆค่ะ ทำเป็นชั้นนะคะ ค่ะ กดลงไปบีบแล้วก็ดึงนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เราก็ทำไล่ชั้นไปเรื่อยๆนะคะ กดลงไปนะคะ บีบแล้วก็ดึงขึ้นนิดหน่อยค่ะ ดูแล้วคือเหมือนจะยากนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อยากให้ลองทำกันดูเนาะ ทำบ่อยๆก็จะชำนาญค่ะ เป็นเมนูซึ่งหากินยากนะคะ ไม่ค่อยมีคนทำขายเนาะ อาจจะเสียเวลานะคะในการมานั่งบีบดอกเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำขายเนี่ยก็มีกลุ่มลูกค้าแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ เขาก็อาจจะซื้อไปทำบุญนะคะ หรือว่าเป็นของฝากของขวัญก็ได้ค่ะ ค่ะ แค่นี้เองก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ 1 ดอกนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูขนมช่อผกากรองนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยซึ่งหาทานได้ยากค่ะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยลองทำทานกันดูนะคะ ค่ะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ